สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิด ราศีสิงห์และลัคนาสิงห์สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับคณะการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนมิถุนายน 2568 ซึ่งเป็น EP ที่ 2 นะครับ EP แรกเราพยากรณ์ไปแล้วคือดาวย้ายเนาะ ใครยังไม่ได้ฟังย้อนกลับไปฟังนะครับ เพราะมันสำคัญตรงที่ว่ามันจะเป็นการอัปเดตเรื่องราวใหม่ๆในแต่ละเดือนว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง หลายคนเนี่ยชอบการอัปเดตเรื่องราว หมายถึงมาดูดวงส่วนตัวอย่างเงี้ยครับ ก็จะบอกว่าพอดีถึงวันเกิดแล้ว พอดีดาวย้ายพอดีดาวเสาร์ย้ายพฤหัสย้ายอะไรเงี้ย ก็จะมีข้อมูลบลาๆว่าฉันอยากรู้ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน ดังนั้นการอัปเดตเรื่องราวแต่ละเดือนเนี่ย มันก็จำเป็นที่ต้องรู้ว่าปัจจุบันเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับ นี่คือตัวแรกที่พยากรณ์ไปแล้วก็คือ EP แรก ส่วน EP ที่ 2 จะเป็นการครอบคลุมชะตาชีวิตของทั้ง 12 ราศีรวมทั้งคนราศีสิงห์ด้วย เรื่องของ 5 เรื่องสำคัญที่ทุกคนอยากรู้มากที่สุดก็เรียบเรียงมาให้แล้วก็คือการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภที่เราต้องไปเกี่ยวพันในแต่ละเดือนในแต่ละปีนะครับ ก็ติดตามกันได้ในคลิปนี้นะครับ ผู้ที่เกิดราศีสิงห์ดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับลัคนาสิงห์ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ได้ทั้งราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีสิงห์ตรงนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ ดาวประจำตัวคือดาวอาทิตย์ ผมบอกเลยนะคนราศีสิงห์เดือนนี้ปังนะครับปังมากตัวตนเนี่ยปังมากแต่มันอาจจะมีเรื่องร้ายเล็กๆน้อยๆมาผสมกันในมันมี5เรื่องอ่ะจะดีทุกเรื่องมันเป็นไปไม่ได้มันน้อยน้อยมากคือ มันอาจจะมีสัก5ปีมีครั้งมั้งที่จะดีทุกเรื่องนะครับ มันอาจจะนานทีมีครั้งหนึ่งอย่าคาดหวัง จำไว้การคาดหวังเท่ากับผิดหวังการไม่คาดหวังในชีวิตทำให้ชีวิตง่ายขึ้นแต่การคาดหวังในชีวิตจะทำให้ทุกอย่างมันยากขึ้นเพราะเราคาดหวังว่าจะต้องเป็นอย่างนู้นต้องเป็นอย่างนี้ซึ่งในทางพุทธศาสนาสอนเอาไว้ว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอย่าไปคาดหวังมันมากไม่ใช่ว่าคาดหวังไม่ได้นะครับเพราะคนเราเกิดมามันติดนิสัยการคาดหวังไปแล้วอะเราเรียนรู้พวกนี้ช้าไปหน่อยมันเลยทำให้หรือเรียนรู้มาแบบผิดๆมันเลยทำให้พวกเราเนี่ย ติดนิสัยกันแล้วว่าเราต้องคาดหวังนะเราอยู่ด้วยความหวังนะอะไรแบบนี้แต่ตามจริงความหวังเป็นสิ่งที่ดีแต่เป็นดาบสองคมนะครับการคาดหวังก็เช่นเดียวกันเป็นสิ่งที่ดีแต่เป็นดาบสองคมการคาดหวังข้อดีของมันก็คือการที่เราจะพัฒนาตัวเองเพื่อให้มันได้ในสิ่งนั้นแต่ข้อเสียคือถ้ามันไม่ได้มันเสียใจมากเลยมันรู้สึกแบบ กดดันทำอะไรไม่ได้คือบางคนอย่างแฟนบอกเลิกเนี่ยโอ้โห กินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับกระสับกระส่ายอะไรแบบเนี้ยมันเหมือนกับบางคน ไป ไปทางนั้นเลยอ่ะอัตวิบากกรรมไปเลยอ่ะอะไรแบบเนี้ยมันก็ไม่สมควรนะครับคือต้องบอกว่าทุกอย่างในชีวิตที่มากระทบกับตัวเรามันคือส่วนหนึ่งของชีวิตแต่มันไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิตเพราะคนที่บอกว่าอย่างเช่นคู่เป็นทุกอย่างของชีวิตเนี่ยแปลว่าคนคนนี้เอาตัวเองไปแขวนไว้กับสิ่งนั้นเอาตัวเองไปยึดติดกับสิ่งนั้นทุกอย่าง เราเกิดมาโลกนี้เพียงลำพังครับ ดังนั้นเราก็ต้องทุกอย่างก็ต้องพึ่งตัวเองต้องอยู่ตัวเองคนเดียวให้ได้ในบางโอกาสไม่ได้หมายถึงตลอดเวลาแต่หมายถึงว่าเมื่อไม่มีใครก็ต้องอยู่คนเดียวให้ได้ไม่ใช่ว่าแบบฉันขาดเธอไม่ได้จะอย่างนู้นอย่างนี้มันเกินไปนะครับพยายาม อยู่คนเดียวให้ได้ในยามจำเป็นเช่นช่วงเวลาที่เราไม่มีใครเราเลิกสมมติว่ามันความรักมันไปไม่ได้มันจบลงอ่ะหรือโสดอย่างเงี้ยแล้วก็อยู่ในความอยู่คนเดียวให้ได้อะไรประมาณนี้ครับ อะไรแบบนี้เนาะคนเรามันก็ต้องมีบ้างแหละครับเป็นเรื่องปกติเนาะก็เอาเป็นว่าเราเกิดมาคนเดียวเราก็ต้องอยู่ชีวิตแบบคนเดียวให้ได้อะไรแบบนี้ครับแต่ไม่ใช่หมายถึงทุกเวลาแต่หมายถึงช่วงจังหวะหนึ่งที่มันไม่มีใครจริงๆอ่ะมันก็ต้องอยู่ให้ได้เนาะประมาณนั้น ถ้ามันผ่านพ้นตรงนั้นไปก่อนมีเดี๋ยวค่อยว่ากันอะไรแบบนี้ทีนี้ ดาวประจำตัวโคจรครับจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีมิถุนวันที่15มิถุนายน68ปังตรงนี้เลยปังตั้งแต่อันแรกนี่เลยครับดาวประจำตัวนี่แหละ ตนุไปลาภะนี่คือข้อดีอันดับแรกเราดูไปทีละข้อเลยครับตนุลาภะแปลว่าอะไรตัวตนวิ่งเข้าหาโชคลาภเราต้องแสวงหาโชคลาภนะไม่ใช่โชคลาภวิ่งเข้ามาหาตัวนะครับไม่ใช่คือเราต้องหาโอกาสไม่ใช่โอกาสวิ่งเข้าหาตัวอันนี้กรุณาทำความเข้าใจนิดนึงนะคำว่าลาภะแปลว่าได้ง่ายไม่ได้แปลว่า คือลาภะเป็นภพรวยเป็นภพได้ง่ายเป็นภพที่หมายถึงโชคลาภแต่คำว่าพวกเนี้ยมันคือโอกาส ลาภะนี่คือโอกาสลาภะคือสิ่งที่ได้ง่ายวงเล็บคือโอกาสโอกาสทุกอย่างการถูกหวยคือโอกาส เอาคุณลองเล่นตอนที่มันไม่ใช่เป็นลาภะสิมันอาจจะไม่ถูกก็ได้ถูกป่ะครับมันก็หมายถึงไม่ใช่โอกาสของคุณแต่โอกาสของคุณมาแล้วคุณเล่นก็ต้องมีสิทธิ์จะได้มากกว่าปกติแต่ไม่ได้บอกว่ามันจะได้ 100% หรือจะต้องได้เยอะๆมันไม่ใช่มันอยู่ที่ว่า พื้นดวงชะตาของคุณมันให้มาแค่ไหนเรื่องนั้นอย่างเช่นการงานบางคนเนี่ยในดวงชะตาบอกว่ามีปัญหาตลอดเลยแล้วจะมาบอกว่ามันดีมันคงเป็นไปไม่ได้มันก็คงมีปัญหาแต่มันดีหมายถึงว่ามันดีขึ้น ในบางอย่างแต่ปัญหามันก็ยังคงมีอยู่ตลอดตามดวงชะตาที่มันฟ้องเข้าใจปะครับเราก็ต้องแก้ก็ต้องแบบ มันพูดยากอะเนาะว่ามันถ้าเผื่อดวงมันมาแบบมีปัญหามีข้อตำหนิ มีดวงตำหนิอย่างเงี้ยมันก็อาจจะต้องเป็นไปตามนั้นนะครับคือหมายความว่าต้องอยู่ในความสุขในความทุกข์ให้เป็นไม่งั้นมันก็ไม่ได้อ่ะ มันต้องทำให้ได้นะครับทีนี้ ตนุลาภะเราโชคดีมีโอกาสนะครับเรียกว่าโชคดีมีโอกาส ตัวที่2ครับคือดาวอาทิตย์เป็นราชาโชคอาทิตย์อยู่ในราศีมิถุนจะเป็นราชาโชคอันนี้จะดีปีละ1เดือนเดือนละ1ครั้งครั้งละ1ช่วงที่เราจะได้ก็คือช่วงนี้นั่นแหละนะครับที่อาทิตย์เนี่ยเป็นราชาโชคราชาโชคแปลว่า ง่ายๆสบายๆได้มาแบบฟลุกๆก็ไม่ต่างกันกับคำว่าตนุลาภะคือมันย้ำลงไปอีกทีหนึ่งก็คือได้โชคลาภคูณ2ไปเลยนะครับทีนี้ ตัวที่3ก็คือดาวพฤหัสบดีเนี่ยมาโคจรอยู่ในราศีมิถุนเนี่ยรอตั้งแต่วันที่13พฤษภาคมที่ผ่านมาละดังนั้นเมื่อดาวอาทิตย์โคจรมาวันที่15มิถุนายนเนี่ย ก็ประมาณ1เดือนเนาะรอ1เดือนละดาวอาทิตย์ก็โคจรเข้ามาทับก็จะได้คู่มิตรใหญ่อีกเป็นตัวที่3ละครับอาทิตย์กับพฤหัสเป็นคู่มิตรใหญ่ในรอบ12ปีและตกในเดือนลาภะอันนี้ปังมหาศาลอย่างมันจะมีตัวที่4ด้วยแต่เดี๋ยวเอาไว้ทีหลังเพราะว่ามันยังมาไม่ถึง อาทิตย์กับพฤหัสบดีเนี่ยจะหมายถึงมิตรแท้อุปถัมภ์ช่วยเหลือนะครับคือดาวนี้เป็นดาวอุปถัมภ์เลยครับถ้ามันเกาะกลุ่มกันแบบนี้ถ้าเล็งกันมันยัง ไม่ได้แต่ถ้าเป็นกลุ่มกันนี้มันจะได้ดีที่สุดนะครับอาทิตย์กับพฤหัสบดีแต่จงจำไว้ว่า มันจะมีช่วงจังหวะด้วยที่ดาวอาทิตย์เนี่ยโคจรเข้าไปใกล้ดาวพฤหัสบดีภาพเผื่อไปใกล้3องศาอันนี้ต้องดูองศาเลยครับถ้าใกล้3องศา5องศาบางคนบอกว่า5องศาบางคนบอกว่า3องศาเพราะอาทิตย์เนี่ย มีแสง ออร่าเยอะมันเลยทำให้ไปรบกวนดาวพฤหัสบดีพอมันอยู่ใกล้เกิน ใกล้ๆกันเนี่ยไม่ต่ำกว่า5องศาเนี่ยดาวอาทิตย์จะดับดาวพฤหัสบดีเรียกว่ามิตรจะกลายเป็นศัตรูนะครับคือไม่ใช่ไม่ศัตรูหรอกหมายถึงว่ามันแตกคอกันมิตรนั้นเสื่อมลงแตกคอกันนะครับอันเนี้ยมันก็ต้องระมัดระวังในจุดนั้นด้วยแต่หมายความว่าถ้าเราเจอมิตรตั้งแต่ตอนที่ดาวพฤหัสบดีเข้ามาช่วงแรกๆอ่ะไม่ใช่อาทิตย์เข้ามาแรกๆเนี่ยที่ไม่เกิน3องศา5องศาเนี่ยก็จะได้มิตรแท้ไปเลยแต่ว่าต้องระมัดระวังตอนที่มันใกล้ๆกันเนี่ยก็พยายามเลี่ยงๆกันออกจากกันชั่วคราวก่อนนะครับแต่ว่ามันแค่เดือนเดียวนะครับมันก็กำหนดยากนิดหนึ่งนะแต่เอาเป็นว่าถ้าใครมีในดวงชะตาเนี่ยต้องดูองศาเลยแหละเพราะว่าองศาเนี่ยอาจจะทำให้ปัญหานั้นมาได้คือแทนที่จะเป็นมิตรคือเหมือนกับบุญมีแต่กรรมบังนะครับ ก็คือได้นะได้มีคนมาอุปถัมภ์แต่ชั่วครั้งชั่วคราวแล้วก็เสื่อมไปอย่างถาวรเลยคือพูดง่ายว่ามิตรนั้นจะไม่กลับมาเป็นมิตรอีกแล้วด้วยนะครับ นี่คือข้อเสีย ของการของโหราศาสตร์มีครับอย่าคิดว่าอาทิตย์กับพฤหัสบดีเจอกันแล้วจะได้มิตรตลอดเวลาไม่ใช่แปลว่าคนนั้นโชคดีใช่แต่ดูว่าโชคดีตลอดไปหรือเปล่านะครับถ้าเป็น ดาวอาทิตย์พฤหัส อย่างที่บางทีเล็งกัน180อย่างเงี้ยครับถ้าอยู่ในตำแหน่งเล็งกัน อาทิตย์กับพฤหัสเวลาเล็งกันมันก็ดีถูกปะมันก็ได้คู่มิตรแต่ถ้ามันเล็งกัน180ในดวงชะตานะครับห่างกันไม่เกิน3องศาอันนี้ อาทิตย์ดับพฤหัสเหมือนกันก็จะทำให้คนคนนี้ได้มิตรแต่สุดท้ายก็จะเสื่อมถาวรเสื่อมลงถาวรนะครับไม่ใช่มิตรถาวรนะครับมิตรเสื่อมลงถาวรนะครับได้ก่อนได้แล้วก็เสื่อมลงนะครับแปลว่าได้ไม่ทนไม่นานนะครับอันนี้เห็นไหมต้องดูองค์ประกอบเยอะนะครับมีองค์ประกอบเยอะมากนะครับในทางโหราศาสตร์เนี่ยมันจะมีทั้งคู่ดีแล้วก็เสื่อมในภายหลังหรือดีตลอดถาวรอันเนี้ยแบบเนี้ยมันยังเกษมก็ดีถาวรนะครับอุดเนี้ยดีถาวรมหาจักรราชโชคเนี่ยดีถาวรแต่ถ้ามันเจอคู่ศัตรูมันแปลว่าไม่ถาวรแล้วล่ะนะครับทำนองนั้นเนาะ ทีนี้ เดี๋ยวมันจะมีตัวที่4เดี๋ยวค่อยว่ากันอ่ะอันนี้เราดูดาวประจำตัวแค่นี้ก่อนถือว่าดีสุดๆแล้วคนราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คือดีแบบดีในรอบ12ปีไม่มีดีกว่านี้แล้วอ่ะหมายถึงเฉพาะจุดนี้นะครับดีแบบที่สุดในรอบ12ปีแล้วคุณจะเอาอะไรอีกเนาะบางคนบอกว่าอยากเล่นหวยรวยเบอร์ได้ไหมอาจารย์ได้ครับปุตตะไปเป็นประในเดือนลาภะแต่มีข้อที่ต้องระวังอย่างหนึ่งคือถ้าคุณจะเล่นถ้าคุณจะลงทุนคุณต้องรู้จักตามกระแสไม่ใช่ตามตัวเองไม่ใช่ว่าใจอยากได้ฉันฝันเลขนี้ no no คุณต้องเลือกตามคนอื่นคนอื่นเขาเล่นอะไรเราต้องเล่นตามเพราะดาวพฤหัสบดีไปเป็นประการลงทุนไปเป็นประแปลว่าเราอ่ะจะเล่นตามความชอบของตัวเองไม่ได้ความชอบไปเป็นประแปลว่าตรงข้ามก็จะป่ะครับเหมือนกับว่าฉันชอบอะไรฉันซื้อเลขนี้เลขนี้ไม่ถูกครับแต่ถ้าเราไปเล่นตามคนอื่นเขาฉันเชื่อคนอื่นเขามันจะถูกอย่างเช่นมีคนใบ้ให้ฉันซื้อตามเขาก็จะถูกเนาะทำนองนี้ไม่ได้ส่งเสริมนะครับแต่ ใครได้มีเงินมีรายได้เข้ามาในตอนนี้มันก็โชคดีอะเนาะแต่อย่าเล่นเยอะนะบอกไว้ก่อนเพราะว่ามันเป็นประมันอาจจะต้อง คือมันมีข้อแม้อยู่มันไม่ได้หมายถึงจะดี 100% นะครับแต่ว่ามันก็ดีมากเลยนะแต่มันก็ไม่ดีถึงกับ 100% หรอกเรื่องของการลงทุนความเสี่ยงยิ่งมีความเสี่ยงยิ่งเสี่ยงมากแต่ถ้าแบบไม่มีความเสี่ยงเลยอ่ะมันไม่เป็นไรอันนี้ไม่เป็นไรอันนี้คือดีมากแต่ถ้ามีความเสี่ยงเนี่ยลดเผาๆบ้าง แล้วก็ไม่ได้สนับสนุนด้วยแต่ที่ชี้บอกเนี่ยหมายความว่าใครได้ดีก็ยินดีด้วยเพราะยุคนี้มันเป็นยุคที่มันลำบากอ่ะบางคนก็โดนเลิกออฟพนักงานถูกไหมครับเยอะแยะไปหมดตกงานกันเป็นว่าเล่นมาปรึกษากันเยอะครับผมก็เลยว่าชี้ทางให้เขาได้เงินมาก็ดีแต่ก็กำกับทุกครั้งว่าอย่าเล่นเยอะเพราะอาจจะนำความเดือดร้อนมาสู่ตนอาจจะเป็นหนี้เป็นสินได้นะครับระมัดระวังด้วยโอเคจบเรามาเริ่มต้นกันที่การงานในเดือนนี้นะครับเรื่องแรกก็คือดาวศุกร์ครับดาวศุกร์ไปนิ่งอยู่ในราศีมีนในเดือนมรณะตั้งนานปีดีดักนะครับ5เดือนเนี่ย ดาวพฤหัสบดีขอโทษครับอยู่ในเดือนพฤหัสบดีเนาะทีนี้ดาว ศุกร์เนี่ยครับเดินวันที่2มิถุนายน68ออกจากราศีมีนภพมรณะอยู่ในราศีเมษเป็นประนะครับ เอาเดินออกมาดีหน่อยสุภะแต่ดันเป็นประอีกละนะครับประหันกับประไอ้ศุกร์กับประนะครับประ2ตัวเลยประเนี่ยแปลว่าไม่มั่นคงนะครับดาวสาชาไปเป็นประในเรือนสุภะเนี่ยมันหมายถึงการติดต่อสื่อสารคือหมายถึงว่าเราพึ่งตัวเองไม่ได้เราต้องไปพึ่งคนอื่นสาชะไปเป็นสุภะสุภะนี่แปลว่าผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่ที่นี่หมายความว่าไม่ใช่วัยวุฒิอย่างเดียวมันหมายถึงวัยวุฒิก็ได้ คุณวุฒิที่สูงกว่าเราก็ได้หมายถึงคนที่มีประสบการณ์อาบน้ำร้อนมาก่อนเราอะได้หมดนะคือผู้ใหญ่นี่แหละแล้วก็หมายถึงหัวหน้าเจ้านายผู้ช่วยเหลือผู้อุปถัมภ์ได้หมดครับเพราะเรามีดาวคู่อุปถัมภ์อยู่แล้วดังนั้นเนี่ยวิ่งเข้าไปหาเลยก็จะได้ผลที่ดีดาวศุกร์ในเรือนสุภะมันมีความสุขแต่มันเป็นประแปลว่าฉันมีความสุขด้วยตัวเองไม่ได้ครับแต่ฉันจะมีความสุขจากคนอื่นเป็นคน ให้กับฉันมาก็คือกรรมสุภะกรรมสุภะเนี่ยมันหมายถึงการงานที่ไปเกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารกับผู้ใหญ่หมายถึงว่าขอความช่วยเหลือหรือการขอคำแนะนำ ผมแนะนำอย่างนี้นะครับว่าขอคำแนะนำดีกว่าเพราะว่าการแนะนำดาวศุกร์เป็นราชาเป็นประอย่างนี้ครับหมายถึงการอ่อนน้อมถ่อมตนแต่การเข้าหาคนอื่นเนี่ย คือผมไม่ชอบคนประเภทหนึ่งที่ชอบที่ไม่มาติดต่อดูดวงส่วนตัวเนี่ยมีประเภทหนึ่งเฉพาะประเภทหนึ่งเท่านั้นนะไม่ใช่ทุกคนมีประเภทหนึ่งเท่านั้นที่มาถามอาจารย์เหมือนกับมีโปรโมชั่นนะเนาะ ก็จะมาถามแล้วก็ถามแบบ ห้วนๆถามแบบ คือเหมือนไม่รู้เหมือนกันเหมือนกับว่าเขาขอความช่วยเหลือจากคนอื่นแต่เขาพูดเหมือนแข็งกระด้างอะครับเหมือนมะนาวไม่มีน้ำอะอย่างเช่น เฮ้ยช่วยหน่อยดิอย่างเงี้ยคือแบบมันไม่มีความเกรงใจกันมันไม่มีความแบบอ่อนน้อม คือเวลาจะขอความช่วยเหลือจากใครอะพูดจาดีๆพูดจาเพราะๆพูดจาอ่อนน้อมถ่อมตนพูดจามีหางเสียงนิดหนึ่งคนเราเป็นคนไทยครับ กรุณามีครับมีค่ะ กรุณาครับค่ะด้วยนะครับ ค่ะ ครับหรือครับ ค่ะด้วยต่อท้ายนะครับเวลาจะขอความช่วยเหลือจากใครกรุณาพูดเพราะๆนะครับไม่ใช่ว่าพูดจาหยาบกระด้างแล้วบอกจะขอความช่วยเหลือจากคนอื่นมันไม่ใช่ มันแล้วมีใครอยากจะช่วยอ่ะพูดง่ายๆพวกเนี้ยมันเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับในดวงชะตามันก็ฟ้องนะครับเป็นคนที่ไม่เรียบร้อยเป็นคนที่ ไม่มีคือแบบใครมองเห็นก็ไม่มีความเมตตามันจะมีจาก แต่บางคนนะ เป็นคนโชคดีมากเลยต่อให้เป็นคนแข็งกระด้างยังไงแต่ก็มีคนช่วยก็มีคนชอบ ก็เหมือนกับพวกอย่างแม่ค้าออนไลน์ท่านหนึ่งเนาะที่พูดจาแรงมาแต่ไหนแต่ไรที่มานานมากแล้วนะครับแล้วก็พูดจาแรงๆแต่มีคนชอบมีคนดูผมก็ไปดูคนหนึ่งไปคือไม่ใช่ FC ขนาดนั้นแต่ก็ติดตามมาเรื่อยๆแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยแล้วนะครับที่ไป ชอบไปไลฟ์อยู่ในช็อป ช็อปหนึ่งที่เป็นแอปส้มอะครับนั่นแหละ แม่ค้าปากฝีปากเก่งอะคนหนึ่งอะนั่นแหละ ก็นั่นแหละก็เป็นลักษณะที่พูดจาไม่เพราะแต่มีคน คือ ถึงเขาพูดไม่เพราะแต่น้ำใจเขาก็งามนะถึงเขาจะสร้างภาพแต่การสร้างภาพแบบนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับหมายถึงว่าช่องใน YouTube นี่นะครับที่เขาทำในการช่วยเหลือคนเนี่ย ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเขาก็ยังมาพูดกันเลยว่าถ้าจะสร้างภาพแต่สร้างภาพแบบนี้ถือว่าดีทำไปเถอะเราสนับสนุนและอยากให้มีเยอะๆด้วยเพราะอย่างน้อยมีคนได้เป็นประโยชน์จากเขานะครับถึง เขาจะมาเอาเงินกับเราด้วยการที่แบบว่าสร้างภาพแต่เราก็ได้ของมาใช้ไม่ได้หลอกลวงเนาะอีกอย่างหนึ่งคือ เขาสร้างภาพแล้วเขาเอาไปช่วยเหลือคนจริงๆมีคนได้จริงๆอันเนี้ยก็ถือว่า เอาพูดง่ายว่าเรารู้อะ เรามองเห็นคนอื่นจะคิดว่าเขาทำนู่นนี่นั่นอะไรก็ช่างแต่ผมคิดว่า ผมสัมผัสได้ว่าเขาอ่ะมีจิตใจที่ดีจริงๆเพราะเขาเคย ยากจนมาก่อนอันนี้เรารู้เลยพื้นหลังปูมเขามาเนี่ยถ้าเรารับฟังคนนะครับถ้าเราเข้าใจคือผมอยู่ในจุดเนี้ยผมต้องฟังคนครับ คือเรารู้ว่าเขาอ่ะ มีภูมิหลังมาเป็นแบบไหน จะบอกว่าเขามีปมก็ได้เพราะว่าเขาเคยยากจนมาก่อนเนาะ เขาเคยเล่าให้ฟังว่าเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ มา เขาก็เลยอยากจะช่วยเหลือคนอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับแต่เขาก็อยากได้กระแสเพื่อให้คนมาซื้อของเขาด้วยอะไรแบบนี้ก็เป็นเรื่องปกติซึ่งผมก็ทำนะผมก็ทำกลยุทธ์การตลาดแบบนี้คล้ายๆกับเขานั่นแหละแต่ว่า ก็เหมือนกับการให้ก่อนเนี่ยทุกคนเนี่ยฟังฟรีแต่ก็ใครชอบมาดูส่วนตัวติดต่อกันมาอะไรแบบนี้แล้วก็มีโปรโมชั่นให้ด้วยก็คือกลยุทธ์ในทางการตลาดเพราะผมเรียนพวกธุรกิจมาดังนั้นเนี่ยแต่ผมพยายามจะไม่ค่อยให้บ่อยๆจนเกินไปเพราะว่าถ้าไม่ให้ก็ไม่มีใครมาติดต่อเลยคือมันเริ่มจะเป็นแล้วนะเพราะว่าคือมันมี ตัวหนึ่งที่ทำให้ทุกอย่างมันพังลงก็คือเศรษฐกิจมันทำให้ระบบการลด โปรโมชั่นตรงนี้มันมีปัญหาปกติมันจะไม่มีปัญหาหรอกครับถ้าเป็นเศรษฐกิจดีแต่อันนี้เศรษฐกิจไม่ดีมันเลยทำให้มีปัญหาละตามจริงเนี่ย เราไม่ใช้ก็ไม่ได้เพราะถ้าไม่ใช้เราก็อดตายแน่ๆคือพูดง่ายๆว่าเราประกอบอาชีพนี้ไม่ได้หรอกนะครับเพราะว่ามันไปไม่รอดนะครับเพราะว่ารายได้มันจะน้อยเกินไปแต่พอเรามีโปรโมชั่นมันพอรอดครับแต่พอรอดนะไม่ได้ดี เพราะว่าคนก็ยังต้องหาโปรโมชั่นอยู่ดีเพราะถ้าไม่มีโปรโมชั่นก็มักจะไม่ค่อยดูกันอย่างเงี้ยครับหรืออาจจะดูในบางคนที่ชอบเราจริงๆแบบอยากปรึกษาจริงๆอยากคุยกับเราจริงๆอะไรเงี้ยก็มีเยอะแยะครับ FC เขาก็ติดต่อกันมาก็ถือว่าโอเคก็เอาเป็นว่าแต่มันก็น้อยลงอ่ะ มันคือมันต้องพึ่งโปรโมชั่นมากๆอ่ะถ้าไม่มีโปรโมชั่นคือลูกค้าหายไปเลย เกินครึ่งอ่ะครับพูดง่ายๆอะไรประมาณนี้แต่ก็เข้าใจได้เพราะว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีเนาะ ก็ผมต้องบอกไงว่าลดให้ได้ขอให้มีคนมาดูเถอะ แต่ลดแล้วไม่มีใครมาดูเนี่ยเสียเซลล์มากเลยครับคือแบบ อุตส่าห์ให้อ่ะแต่มันไม่มีแต่ก็เข้าใจนะว่ามันจะมีทุกวันก็คงไปไม่ได้เพราะว่ามันก็ต้องเฉลี่ยกับคนดูเจ้าอื่นๆด้วยอะไรแบบนี้ครับแต่ว่า ก็ต้องยอมรับอ่ะยอมรับไปนะครับเพราะว่ามันเป็นแบบนี้เราห้ามอะไรไม่ได้อ่ะต่อ ขออภัยที่นอกเรื่องแต่เราอยากแชร์ทุกอย่างเพื่อให้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันด้วยอย่างน้อยก็เป็น case study เนาะ การงานนะครับก็ไปเกี่ยวพันกับต่างชาติได้นะต่างถิ่นต่างชาติเดินทางนะเดินทางต่างถิ่นต่างชาติเรื่องการงานนะครับมฤตยูในเรือนกัมมะก็คือ พลิกผันตัวเองอยู่ไม่นิ่งก็คือการเคลื่อนที่นั่นแหละการไปเจอกับคนแดนไกลก็จะดีได้รับผลประโยชน์ที่ดีครับมันก็จะมีความสุขท่องเที่ยวอันนี้นอกเรื่องไปนิดนึงท่องเที่ยวก็จะมีความสุขได้เหมือนกันนะ สาชาเดินทางสุภาคือการใช้ชีวิตที่มีความสุขกรรมะหมายถึงการกระทำก็คือการเดินทางนั่นแหละมฤตยูคือไม่อยู่กับที่พลิกออกไปเนาะ ต่อไปเรื่องของการเงินครับการเงินเป็นดาวพุธไปเป็นเกษตรในเรือนลาภอันนี้ดีมากเนี่ยตัวที่4ที่ผมจะบอกอาทิตย์เป็นเกษตรอาทิตย์เป็นราชาโชคอาทิตย์เจอพฤหัสและยังจะกุมกับดาวพุธที่เป็นเกษตรกุมเข้มแข็งในเรือนลาภะเป็นเกษตรเนี่ยครับ ได้ตัวที่4ปังไม่รู้จะปังยังไงแล้วคนราศีสิงห์เนี่ย วันที่3มิถุนายน68ถึงวันที่22มิถุนายน68ดาวพุธเป็นลาภะเป็นเกษตรเกาะกลุ่มกับดาว3ดวงนี้และเป็นดาวประจำตัวด้วยได้วาสนาเต็มที่เรื่องของโชคลาภเพราะฉะนั้นคนบอกเลยนะคนราศีสิงห์ถ้าไม่ดีตอนนี้ไม่จะดีตอนไหนแต่ถ้าใครมีดาวคู่ศัตรูในพื้นดวงชะตาอย่ามาบอกนะว่ามันไม่อย่ามาบอกว่ามันจะดี 100% มันเป็นไปไม่ได้และอย่างหนึ่งคือถ้าไม่ดีก็ไม่แปลกนะครับถ้าไม่ดีไม่แปลกนะเพราะมันเป็นดาวคู่ศัตรูแต่ถ้าคนไม่มีแล้วไม่ดีเนี่ยแปลกมากเลยนะ ทีนี้ถ้ามันเกิดขึ้นกับผมนะผมจะเอาตำราไปเผาเลยนะครับเพราะว่าเอ้าก็ดีขนาดนี้แล้วไม่มีองค์ประกอบดาวคู่ศัตรูบรรเลงเลยอ่ะมากลุ่มมาทำร้ายเลยอ่ะแต่ทำไมไม่เกิดผลที่ดีเลยอันเนี้ยคนเผาตำราทิ้งได้แล้วนะครับเพราะมันไม่ใช่แล้วนะครับ เพราะว่าสถิติตำราเนี่ยมันต้องได้สิแต่จะได้มากได้น้อยเราก็ว่าไปหมายถึงได้น้อยก็ยังดีแต่ถ้าไม่ได้เลยเนี่ยอันนี้คือต้องเผาตำราทิ้งแล้วนะ ประมาณนี้นะคนราศีสิงห์เนี่ยนะครับทีนี้เรามาดูกันต่อที่ คือการเงินจะปังอ่ะพูดง่ายปังแต่อย่าลืมนะได้จากตัวเองได้จากการกระทำไม่ใช่ว่าได้จากการรอ งอมืองอเท้าแล้วดาว เข้าลาภะแล้วจะได้นะมันไม่ใช่นะครับเราต้องทำนะยิ่งดาวสนับสนุนให้ดีเท่าไหร่ยิ่งต้องทำให้มัน เหนื่อยจนจะตุยนั่นแหละครับ มันจะยิ่งได้แต่ถ้าคุณ ทำแบบพอเพียงเดี๋ยวโชคลาภก็เข้าข้างจะละได้ดีด้วยแต่มันดีไม่สุดมันดีแบบไม่รวยอะครับเข้าใจปะแต่ถ้าจะรวยเนี่ยทำให้มันจะตุยเลยนั่นแหละ เพราะมันช่วงขาขึ้นแล้วขาขึ้นต้องยิ่งต้องทำยิ่งต้องเหนื่อยอย่าเกี่ยงงอนกับคำว่าเหนื่อยถ้าคุณคิดว่าคุณจะรวยแล้วคุณไม่เอาเหนื่อยนะคุณก็จนทั้งชาตินั่นแหละครับคุณก็ยังไม่รวยทั้งชาติไม่ได้บอกว่าจนไม่รวยทั้งชาติแต่ถ้าคุณอยากรวยคุณต้องทำจนเหนื่อยนั่นแหละครับมีคนรวยคนไหนบ้างที่ทำแล้วไม่เหนื่อยครับบางคนบอกเอ้าก็ถูกหวยรวยเบอร์ไงมันมีกี่คนล่ะ คนรวยส่วนใหญ่บนโลกใบนี้ 1% เนี่ยเขาทำจากน้ำพักน้ำแรงเท่านั้นเขาโอ้โหเขาแทบจะไม่มีเวลาพักผ่อนเลยครับเขาทำจนแบบ ทำจนป่วยอ่ะพูดง่ายๆนะครับเนี่ยเราต้องเข้าใจหลายคนไปโฟกัสตอนที่เขามีตังค์แต่ไม่เคยโฟกัสตอนที่เขาทำงานนะครับ อ่ะหมดเวลาแล้วเร็วๆต่อไป การงานการเงินความรักเนาะความรักเนี่ยเป็นดาวราหูดีครับเป็นเกษตรแต่อย่าลืมนะดาวราหูเป็นเกษตรเข้มแข็งเกินไปเนี่ยบางทีเรา คนราศีสิงห์เป็นคนมีอีโก้ไงจะให้คู่แข่งกว่าตัวเองเนี่ยมันก็ไม่ดีดังนั้นเนี่ยมันก็มีข้อดีข้อเสียข้อดีคือเขาสามารถช่วยเหลืออะไรบางอย่างเกื้อหนุนเราได้แต่ข้อเสียก็คือเขาแข็งเกินไปเราต่อต้านรับได้ในตอนนี้ครับ15มิถุนาถึง14กรกฎาคมแต่ก่อนหน้านั้นกับหลังนั้นน่ะ ก็แพ้นะครับก็ระมัดระวังเอาไว้หมายความว่าเราพยายามอ่อนๆลงมาบ้างอย่าแข็งอย่าตึงจนเกินไป ผ่อนหนักผ่อนเบาบ้างครับรู้จัก การกาลเทศะการว่าตอนไหนฉันจะเด่นฉันควรหลบฉันควร อะไรแบบนี้คือคนเราคือต่อให้มีชื่อเสียงต่อให้ มีหน้ามีตาไงเราก็หลบได้ครับไม่จำเป็นต้องปะทะเสมอไปเข้าใจไหมมันเหนื่อยแต่เราต้องรู้จักหลบให้เป็นหลบยังไงไม่น่าเกลียดหลบไปนะครับก็แค่นั้นเองนะครับนิ่งๆเงียบๆบ้างก็ได้ครับไม่ต้องแสดงตัวตลอดเวลาเนาะมันยิ่งมีเพศภัยเยอะนะครับราหูเป็นเกษตรเนี่ยระวังนะครับมันมีคือมันเป็นดาบสองคมอะครับพวกนี้ว่าดีมากแต่ก็เสียมากได้ด้วยเหมือนกันนะระวัง เดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะดาวคู่เป็นดาวคู่ศัตรูไงนะครับต่อไปเรื่องของการงานการความรักสุขภาพเนาะสุขภาพของเราคือดาว พฤหัสบดีดีครับมาตกลาภะหมายถึงช่วงที่15มิถุนา ไม่ใช่13พฤษภา1ปีนะครับ13พฤษภาเป็นต้นไปนับไป1ปีเนี่ยถือว่าดีขึ้นทุกอย่างจะดีขึ้นในเรื่องของโชคหมายถึงสุขภาพอาจจะมีบ้างป่วยบ้างแต่ไม่รุนแรงสุดท้ายมันก็จะไปหาหมอพฤหัสบดีคือหมอลาภะคือหายหรืออาจจะใช้ชีวิตได้ปกติไม่แต่ก็อาจจะป่วยอยู่นั่นแหละแต่หมายถึงเหมือนผมเป็นไทรอยด์ตอนนี้ยังป่วยอยู่ครับยังแต่อาการดีขึ้นมากไม่ผอม ซูบจนมีเนื้อมีหนังขึ้นมาแล้วอะไรเงี้ยครับ อวบขึ้นนิดนึงอะไรแบบนี้ถือว่าโอเคมันถือว่าเป็นการตอบรับที่ตรงกันข้ามจากสิ่งที่เป็นแต่ก็ยังไม่หายต้องกินยาต่ออะไรแบบนี้ครับเป็นแนวนี้คือดีต่อไปเรื่องของโชคลาภสุดท้ายก็ดีก็บอกแล้วโชคลาภตกเรือนมิถุนเนี่ยในช่วง3ถึง22เนาะแต่พอ23มิถุนาคมระวังนะดาวพุธดันไปตกเรือนวินาศละโชคลาภไม่มาละนะครับเขาเรียกว่าเสื่อมลาภไปละดังนั้นเสื่อมลาภตรงนี้หมายความว่าติดต่อกับคนแดนไกลติดต่อออนไลน์อันนี้จะดีไปเกี่ยวข้องกับ ต่างชาติต่างภาษาจะดีแต่ถ้าอยู่ปกติถือว่าเสียระมัดระวังเรื่องของคำพูดการสื่อสารและก็การเซ็นสัญญาครับจะอาจจะมีเพศมีภัยได้นะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามบริจาคการช่องช่องของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ